ยะ พร้อมแล้วก็บอก
ครับตาอ่าครับถ่ายแล้ว
อ่า ปานาห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตประทุษร้ายต่อสัตว์ต่อเสียดเบียนสัตว์ก่อกรรมทำเข็ญให้สัตว์
บุรี ครับ
อทินนาห้ามลักเขาขโมยเขาปล้นจี้เขาต่อเสียดเบียดเบียนเขาประทุษร้ายเขาก่อกรรมทำเข็ญให้เขากาเมก็ห้ามไปลักผัวเขาเมียเขาห้ามข่มขืนชำเราเขาที่เขาไม่ต้องการหวังว่าทุษร้ายเขาก่อกรรมทำเข็ญให้เขามุสาก็ห้ามพูดจาโกหกปิ้นป้อนหลอกลวงหวานล้อมหวังจะต้มเขาเองหวังประทุษร้ายเขาก่อกรรมทำเข็ญให้เขาสุราก็ห้ามติดติดสิ่งของมึนเมาทุกชนิดประทุษร้ายต่อตัวเองยังไม่พอประทุษร้ายต่อผู้อื่นและในครอบครัวอ่าข้อสรุปฟังดีๆให้แกฟังให้เข้าใจแกเป็นทหารมาแล้วคงเข้าใจ
ครับ ครับ ครับ
เกิดเป็นมนุษย์อยากเป็นคนดีทำยังไงก็ไม่เห็นได้จะยากจะเย็นเลยก็ให้เว้นกระทำความชั่วให้ได้
ใช่ครับตา
ทั้งหลายทั้งปวงเองตรงกันข้ามและให้ทำความดีให้ได้ทั้งหลายทั้งปวงเอง
ครับ <chuckles> ครับตา
รักษากายวาจาใจให้เรียบร้อยให้บริสุทธิ์ยุติธรรมให้เที่ยงธรรม
ครับครับ
ไม่ต่อเสียดเบียดเบียนใครไม่ไปก้าวร้าวใครไม่อิจฉาริษยาใครไม่เอารัดเอาเปรียบใครไม่คดไม่โกงใครแค่นี้ก็ เอฟเฟกต์ perfect
ครับ
เป็นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติไม่แพ้พระหัวโล้นวัดไหนดอก
ครับ <chuckles>
นะอ่าทีนี้นะใครปฏิบัติได้ได้จริงไม่ต้องรอชาติหน้า
ครับ
ศีลห้าข้อนี้นะไม่ต้องไปถือทั้งหมดนะถือข้อเดียวอ่าจะบอกให้
ครับ
ถือง่ายๆขี้เล็บเรามันยังจะหนักกว่า
ครับ
ถืออย่างนี้นะไอ้นอกนั้นเราไม่ต้องถือวางไว้เลยไม่ต้องไปแบกไปหามไว้ทำดีลูกเดียวนอกนั้นไม่ต้องทำ
ครับตาครับใช่ครับ <chuckles>
เออทำดีลูกเดียวนะ
ครับ <chuckles>
นอกนั้นไม่ต้องทำนี่เอาไปสอนคุณได้แกจะได้ปรัชญาปรัชญาจะได้เป็นนักปราชญ์นะ
ครับ ครับ ครับครับ
เออเป็นพระอรหันต์
ครับ
จะได้ สำเร็จ โสดาบันทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
ถ้าฟังตาเข้าใจแล้วนี่นะ
เข้าใจครับเข้าใจครับครับผมก็ชอบชอบฟังธรรมะ
อืม นี่ เออเอาละถามมาเลยถ้าตาไม่มีความรู้ให้ปาดคอถามมาเลย
ตา <chuckles> โอ้ตานี่ตานี่สุดยอดเลยครับ
เอาละไม่แพ้พระวัดไหนไม่แพ้เปรียญแปดเปรียญเก้าไหนไหนแหละอ้าว
ครับครับ <chuckles>
ไม่มีจะจะ
ตาแล้วแล้วแล้ว
แทนที่ เดี๋ยว ฟังตา
ครับ
โยมในวัดน่ะไม่ได้เรียนภาษาบาลีเด็กก็ไม่ได้เรียนนะ
ครับ
ปานาติปาตาเวรมณีติขาปะทังสมาธิยามิมันจะไม่รู้อะไร
ครับ ครับก็รับกันไป
มันต้อง เออก็ส่งเดชนี่ไงพูดอย่างตาเนี่ยเขาเข้าถึงอกถึงใจเลย
<chuckles> ครับ เขา ให้ให้ให้ศีลแล้วก็แปลให้ด้วย
แปลพร้อมที่
ครับ <chuckles>
เอ อมันต้องแปลอย่างตานี่
ตก ตกลงปีนี้จะมีไหมครับนี่งานกินข้าวค่ำนี่ยังไม่มีอีก
ไม่มีไม่มีไม่มีเพราะว่าโควิดมันก็ยังแรงอยู่ในยิ่งในกรุงเทพเนี่ย
ครับครับ
แรง เอาละ อ้าว ต่อไปนี้นะ
ครับตา
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนี่ตานำเขากราบไหว้ทุกวันพูดง่ายคนที่ตานำกราบนำขอพรน่ะจะไม่เจ็บไม่ป่วยจะไม่ยากไม่จนจะมีอยู่มีกินกันทุกคนนะใครเชื่อตาเนี่ยตานำกราบไหว้ทุกคน
ครับตาครับครับ ครับตา
อืม สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอย่าหาว่าไม่มีนะ
มีครับมีจริง
อภินิหารแสดงให้ตาเห็นอยู่บ่อยๆ
ครับ
อืมเนี่ยตาอย่าว่าตาเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลย หลายร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ที่ตาเชื่อ
ครับ ใช่ครับเวรกรรมมีจริงครับตา
มีจริงที่มีจริงใครว่าไม่จริงก็เอาแกลองพูดว่าไม่จริงลองไปตีหัวเขาที่
มีจริง บุญบาป บุญบาปมีจริง
มีมีจริง
ครับ
คนทำกรรมใดไว้กรรมนั้นมันก็จะสนอง
ถึงว่า ครับ คนเราเวลาตายไปอ่ะมันมันเป็นเป็นซากศพ
นะ ฉันแหละทีนี้เดี๋ยวเจ้าตายไปแล้วเจ้าทำกรรมนะฆ่าฆ่าหมูฆ่าหมาไปแล้วเดี๋ยวแกก็ไปเกิดเป็นหมูเป็นหมาให้เขาฆ่า
ใช่ไหมตา ใช่ครับ ใช่ครับตา
ไอ้เจ้าสัตว์นั่นก็กลับมาเกิดเป็นคน
ใช่ครับตา <chuckles> ครับ
นี่มันเป็นอย่างนี้ หมุนเวียนสับเปลี่ยนกันอยู่อย่างนี้
พอเราเป็นซากศพเขาเอาไปทำอะไรเราก็ไม่รู้เรื่องแล้ว
ใช่เออก็ช่างเขาเออพูดง่าย
เอาไปเผาก็ยังไม่เจ็บเลย
ใช่มันจะไปเจ็บไปปวดตรงไหนอ้าวทีนี้นะคติธรรมของตานะมีทุกอย่างให้ถามมาเลย
<chuckles> ทีนี้ ครับ ครับ ทีนี้จิตเราเนี่ย
อืม
เดี๋ยวตาบุหรี่บุหรี่กล้องกล้อง ทีนี้ YouTube เขาห้ามบุหรี่
เออไม่เป็นหยังบอกเป็นหยัง
เดี๋ยวให้ดู ครับ ทีนี้ ทีนี้สิ่งที่เราจะเอาที่ตัวไปได้เมื่อตายไปแล้วก็คือบุญและบาป
ความดีท่านเองเดี๋ยวเดี๋ยวความดีนะมันเป็นอย่างนี้นะ
ใช่ไหมตาความดีเท่านั้น ครับ
มันก็จะส่งเหมือนกับเงาตามตัวเราเลยแหละนะ
ครับครับ
มันจะติดตามไปเลย
ใช่มันจะติดตามไปตลอด
เออเราจะไปทุกข์ทุกข์มันก็ไม่ได้ทุกข์ดอก
ครับ
พูดง่ายถ้าเราทำดีทุกอย่างเราก็ไม่มีเวรมีกรรม
ใช่ แล้วก็
เอออย่างน้อยถึงเราเราไม่ถึงนิพพานอย่างน้อยเราก็ได้ไปเกิดเป็นคนดีตั้งขานครบ
ครับ ไม่ต้อง
เออเออไม่ต้องไป ไปคนยากคนจนไปเกิดก็คนรวยๆอะไรนั่นนั่นแหละ
อยู่ก็อยู่อย่างสบายใจเนาะตาเนาะเรา
นั่นเลยนั่นแหละขอให้ทำดีเชื่อตาเถอะ
เรา ครับสาธุตา
ตาสอนธรรมะไม่แพ้พระหัวโล้นวันไหนเลยนี่ตาไม่ได้ก้าวล่วงเขาตรงนะ
ครับ ครับครับตาใช่
ตาพูดตามความจริงตาทำได้
พระ พระบางองค์ได้แต่พูดพูด
เออพระชั่วๆใช่
แต่ว่าลับหลัง ลับหลังเราไม่รู้ว่าประพฤติยังไง
พระดีนะมีน้อยนะแกนะ
มีมี ใช่ใช่
พระชั่วๆเนี่ยเต็มวัดเต็มวัด
ทุกวันนี้ทุกวันนี้นั่นแหละพอมีพอมีเงินจักหน่อยก็เอาแหละ
เดือนเกลื่อนเมืองอืม อืม เออมีกิ๊กแหละ
มีกิ๊กมีสีกาเข้ามาเลย
เนี่ยแหละนี่แหละ
พอมีตังค์จักหน่อย
เออ
มียศมีถา
ทีนี้อย่างแกนี่นะอย่างตาเนี่ยไม่ต้องไปห่มขาวห่มเหลืองแล้วมันอยู่ที่ตรงนี้พระ
ครับ ใช่ อยู่ที่ใจ
ทำใจให้บริสุทธิ์เด็กแกก็ได้อานิสงส์ได้บารมี
ใช่ สาธุตาใช่ครับ
นิสงส์บารมีคืออะไรก็คือความดีก็คือบุญนั่นเอง
ครับตาครับ
นี่ตาแปลให้ฟังทั้งหมด
ครับตา
ภาษาไทยแปลภาษาไทยให้ฟัง
ครับตา <chuckles>
ตาทำได้ อีกอย่างหนึ่งตาสอนธรรมะน่ะเป็นภาค
ตา สุดยอดจริงๆเลย
เป็นภาคภาษาอังกฤษได้ทั้งหมด
ครับครับ
อืมต่างชาติไม่ต้องมางง
ไงเดี๋ยวผมเข้าไปค้น Google ดูอีกรอบหนึ่ง
เออไปดูได้เลย
ครับ อันนี้มาทำแบบคร่าวๆก่อนแล้ว
<coughs> เอาเถอะ
แล้วเดี๋ยวมี
เอามาถามตานี่เรื่องจริงนี่นู่นตรงนู้นมันไม่มีรายละเอียดดอก
ครับ ธรรมดาผมมาบ่อยทีนี้มันมันติดโควิดแล้วผมไม่ค่อยได้มา
<coughs>
เนี่ยสนามสนามตะกร้อ
แต่เคยรู้จักตามาก่อนใช่ไหม
ครับ สนามตะกร้อเนี่ยผมมาทุกอาทิตย์แต่ก่อน
อืม อืม
เดี๋ยวนี้มันโควิดไงก็เลยหยุดไป
<coughs> เออใช่ใช่
เนี่ยบ้านตะเฒ่าเนี่ย
เออรู้จัก
เนี่ยบ้านตะเฒ่าสนามตะกร้อแต่ก่อนเขาเตะอยู่ในวัด
อืมอืมอืม
แต่นี่ย้ายไป
อืม
ย้ายไปเตะกับบ้าน
เออนี่แหละ อันนี้นะตาเนี่ย เอามาจากไหนเอามาจากพุทธเจ้าทุกคำที่เอามาสอนนะไม่แยกทางเลย
ใช่ เราว่า ตา สมองยังจำได้ขนาดนี้สุดยอดเลย
เอาละเรื่องทั่วไปประวัติศาสตร์เนี่ยอ่ะพูดง่าย ทุกอย่างอ่ะ ตาทำได้อย่างนี้นะอ่ะพูดให้ฟัง
ครับ
สอนวิชารัฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์วิทยาศาสตร์นิติศาสตร์ภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์สอนธรรมะสอนปริญญาตรีถึงปริญญาเอกใครถอดข้อภาษาอังกฤษไม่ได้ตาถอดให้ลืมหูลืมตาทุกคน
ครับครับ
ตาไม่เอาเงินด้วย
ตา สุดยอดจริงๆเลย
ไม่ห่วงวิชาด้วยใครอยากเรียนมาเลย
ครับ ครับตาตรงนี้มันสมัยก่อนเป็นเป็นเมืองเก่าเป็นเมืองหลวงเนาะ
เออเมืองเก่าละเออใช่ก็
เป็นเมืองหลวงเนาะ
เป็นเมืองหลวงนั่นแหละ
ไอ้ตรงบ่อนย่าโมเรานี่มันเขาเป็นมันเป็นกำแพงเมือง
เดี๋ยว
ตรงนั้นน่ะ
คืออันนั้นเดี๋ยว เป็นนั่นมันเป็นเมืองใหม่เดี๋ยวจะพูดให้ฟังเมืองเมืองดั้งเดิมน่ะนครราชสีมาเลือกโคราชก็อยู่ตรงนี้นะ
เป็นใช่ใช่ใช่เมืองเปล่า โคราชเนี่ยมันอยู่ ใช่แม่นอยู่แม่นอยู่
ทีนี้ทำไมที่ไปมีเมืองใหม่สาเหตุอย่างนี้นะลาวจะมาตีไทยที่นี่ย่าโมก็นำเออพูดง่ายนำข้าศึกเออพูดง่ายนำทหารนะ
ใช่
ไปไปรบกันอยู่ทุ่งสำริดเห็นไหม
ได้
ทีนี้ที่
พี่ไม้เกือบถึงพี่ไม้ครับ
เออนั่นแหละก็ถึงว่าที่นี่ที่ไม่กลับมาเพราะอะไรสถานที่ตรงนั้นมันกว้างขวางมันดีกว่าตรงนี้ก็เลยไม่กลับมานี่เป็นเมืองร้าง
ครับครับ ครับครับ
พูดง่ายก็เมืองเก่าแก่ของนครราชสีมานั่นเอง
คน คนแถวนี้จะพูดภาษาโคราชหมด
เออพูดง่ายๆนะเรา
แบบ ภาษาภาษาโคราชแท้เลย
ตาเนี่ยอ้าวภาษาโคราชเนี่ยตา เป็นเป็นคนพื้นที่อยู่แล้วตาไม่มันนั่นพูดได้ทั้งหมดเลย
ครับ โค อันนี้โคราชแท้เลยแหละนี่
ได้เลย
ครับ
สำเนียง accent นะโคราชเลย
โคราชแท้เลย ใช่ครับใช่เพราะหมู่กันอยู่นี่หลายคน
อืม เออนั่นแหละ
<laughs> พวกไอโอ้
ทีนี้อ้าวตานี่ไม่ใช่พูดภาษาโคราชภาษากลางใน
ได้ได้มา
ภาคกลางก็ได้ภาษาต่างประเทศก็ได้
ครับ ครับ
นะ
ครับ ตา
นี่ไม่ใช่โมโม่นะ
เออ ดีใจจริงๆมาเจอตาวันนี้
นี่นี่แหละแกมาด้วยความถูกต้องนะคือพูดง่ายๆนะ
ครับ ครับ
ถ้าไม่เจอตาแกไม่เจอของจริงดอก
นั่นเด้เมื่อกี้ผมเหลียวไม่เห็นตาเมื่อกี้นี่
เออตานั่งอยู่ตรงนั้น
บ่
อืม
ไม่ <laughs> บ่ได้เบิ้งเลยแล้ว
ทำไมไปรู้จักตาตรงไหนตาไม่เคยมาคุยกับเองสักที
เมื่อผม
ดูใน Google
เนี่ยผมมาตอนมีงานผมพาทหารมา
เออ
มาช่วยงานมาอะไรเนี่ยก็
เออมารู้จักตาตอนนั้นเนี่ยไหมเออเออ
ครับมาเห็นตาอยู่ทำพิธีอยู่
เออเออนั่นแหละ
ครับ <laughs>
อืม เอาละถ้าเชื่อตาเนี่ยนะศีลนะถือข้อเดียว
ครับ
ทำดีอย่างเดียวนะ
ครับ
ทีนี้นะ
กินก็ได้นอนก็หลับ
เดี๋ยว นั่นเดเราไม่เดี๋ยวเดี๋ยวที่เราเป็นฆราวาสดีกว่าพระยังไงแต่เราก็ไม่อวดตัวแกพระเนี่ยกินไปได้สองเวลาใช่ไหมล่ะอย่างเราต่อกี่เวลาก็ได้มีเมียก็ยังได้อีกพระมีไม่ได้ฮะ
ไม่ต้องไป ครับ ครับ ครับครับ
ใช่ไหมเรา
มีได้อยู่แต่แอบมี
ไปเที่ยวไหนได้เต้นรำได้เมาได้อ่ะ
<laughs> ครับ
อ่ามันดีกว่ากันตรงนี้
แต่ว่า แต่ว่าขอให้มีสติ
ให้มีสติอยู่ตลอดเวลาเราไม่แพ้มนุษย์คนไหนแล้วให้มีสติยืนยงให้ได้ใช่ไหม
ครับ ครับ ครับครับ
เอออย่าลูดนะสติอย่าลูดอย่าทิ้ง
ดีกว่าดีกว่าตาดีกว่าเราไปบวชแล้วปฏิบัติไม่ได้
ปฏิบัติมันบาปมันกรรมนะนะจะบอกให้
ใช่ใช่
ถึงตายไปแล้วมันยังไม่
คน ผมเคยบวชนะตา
เออ
ผมคิดว่างี้นะ คิดถึงโยมที่มากราบไหว้เรา แล้วก็มาเอาอาหารอย่างดีมา
ใช่ เออใช่นี่แหละ
ให้เราผมคิดตรงนี้นะถ้าผมจะบวช
เราเนี่ยเอา ต้องสวดให้เขาไม่งั้นอีกอย่างหนึ่งนะอ่าสัตว์สัตว์ทั้งหลายที่ที่เขาตายเนี่ยมาเป็นอาหารเราเราก็รับเพตตาใช่ไหมล่ะ
ครับ ครับ คือ ครับครับ
สวดให้เขาเขาจะได้บุญได้กุศล
ผม ผมคิดว่าถ้าผมบวชมันก็ต้องปฏิบัติให้ได้
ได้ดิ
ต้องถามใจตัวเองก่อนว่าทำได้ไหม
อ่าทีนี้ยังไอ้
ครับ
เดี๋ยวคำว่าตรวจน้ำนี่นะ ตาจะแยกทางเขาเอาตรงนี้
ครับ
คือคือว่าก็ไม่แยกไปไกลหรอกเอาฟังนะแกจะได้รู้
ครับ ครับ
สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ได้เวลาโหตุเนี่ยนะ
ครับ
อ่าสัตว์ทั่วโลกทั้งหลายไม่ว่าสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่สัตว์น้อยอะ ทุกทุกสัตว์ขอให้ได้รับบารมีให้ได้รับอานิสงส์
ครับ
อ่า
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดครับ
บิดามารดา ปู่ย่าตายายจงเวลาหนตุศาสตราจารย์ทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้าพ่อมหาเทพทั้งหลายเจ้าแม่มหาเทพทั้งหลายเจ้าพ่อผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายเจ้าแม่ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายเจ้าพ่อมหาการทั้งหลายเจ้าแม่มหาการทั้งหลายศาสดาทั้งหลายทั้งปวง
ครับ
จง จงหูตุ
ครับ
นี่ ตามพูดอย่างนี้มันยังครบวงจร
ครับ คือถ้าเราปฏิบัติไม่ได้นี่อย่าไปบวชดีกว่าเนาะตาเนาะ
อย่าไปบวชมันบาป
มันบาป บาปยิ่งกว่าเป็นมันเป็นฆราวาสเราอีก
เนี่ยนะ ใช่ ทีนี้บวชเนี่ย
นั่นเด้
การบวชอ่ะคนที่บวชนะ พูดง่าย ทีนี้อย่างพระที่มาที่นี่นะอามาเจอตาเป็นไงมาอวดอุตริ
ครับ อ่า
อุตริถ้าภาษาพระเขาเรียกว่าอวดอุตรินะคำโกหกนี่ใช่ไหมพูดไม่จริง
ใช่ ปาราชิกนะ ตาอวดอุตริอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาพูดอย่างนี้เดี๋ยวตาจะพูดอีกครั้ง
ครับ
โยมน่ะถือศีลห้าก็ถือไม่ได้อ้าวพระคุณเจ้าทำไมรู้ว่าเขาถือได้ไม่ได้เล่า
อ่า <chuckles> ครับ
ฮะมันก็เหมือนพระนั่นแหละพระน่ะถือศีลได้ก็มีถือไม่ได้ก็มีสวดได้ก็มีสวดไม่ได้ก็มีเทศได้ก็มีเทศไม่ได้ก็มี
ครับ ครับ
โยมก็คือกันคนก็ถือได้ก็มีเด็กอย่ามาเที่ยวดูถูกเขาอย่างนี้แหละบวชเป็นพระมันจะได้บาป
ครับ
ปิวเลยน่ะ
บางคนบวชไม่มีบ่อนไปก็มีตา
เออใช่
ไม่มีบ่อนไปก็มี
เขาไม่ศรัทธาเพราะอะไรก็ความชั่วมันยังไม่หมดตัว
ครับ
อืมเห็นไหมล่ะ
ครับ ผมเห็นพระอยู่ทั้ง ทั้งแถวอีสานเหนือนั่นเขาปฏิบัติดีตา
อืม อ้าวพระที่เกจิน่ะมากๆองค์ที่เขาดีแล้วก็ถมไป
บางองค์ ครับ บางองค์ขึ้นไปอยู่บนเขาบนถ้ำไม่
แต่พระ เออ
ไม่มีอะไรเลย
แต่พระชั่วชั่วมันมากกว่าพระดี
มันมาแล้วเดี๋ยวนี้โทรศัพท์เนี่ย
อืม
ใช้โทรศัพท์กัน
ใช่
แต่ว่าอย่างพระนักเทศน์เนี่ยเราไม่ว่า
เออ
อย่างพระมหาสมปอง
ใช่
พระมหาไพวันอย่างนี้เขาเขาใช้
อ่า อ่า อ่า
โซเชียลในการสั่งสอน
เออ เอออันนี้ก็ดีแล้ว
ครับ
นี่อย่างตาแกนี่ได้คติธรรมจากตาเนี่ยไปสอนคนได้ทั่วไปพระองค์ไหนไม่รู้เอาไปสอนก็ยังจะได้บุญอีกเลย
โอ้ สาธุตา สาธุตา พระนี่ปาราชิกสี่ใช่ไหมตา
เออใช่พระที่เออพูดง่าย
เสพเมถุน
เออเตเมถุน
ฆ่าคน
เออเตเมถุนฆ่าคน
ลักขโมย ขโมยของตั้งแต่หนึ่งเฟือง
ขโมยของแล้วก็เอ้ามีเมียเนี่ย
มี
เนี่ย
ใช่
เนี่ยไอ้เมถุนนี่แหละมีเมีย
ปาราชิกสี่ แล้วก็อวดอุตริ
<coughs> หวดอุตริขาดเลย
ขาดเลยขาดจากความเป็นพระเลย
ไม่เป็นพระ ไอเราเนี่ยเป็นคารวะเราพูดอยู่ในความจริงทุกอย่างมันไม่ขาดตรงไหนดอก
แต่ว่า คนเรานี่นะคนคนทำบุญนะตา
อืม
ถ้าเราตั้งใจไปทำบุญ
ก็ได้บุญ
แล้วเราได้บุญแต่พระเมื่อรับเราไปแล้วจะไปปฏิบัติยังไงก็ก็แล้วแต่ท่าน
ใช่ เออไปสู่หมูสู่หมากินได้
ใช่
ไม่เป็นไรเราหมดฤทธิ์แล้ว
ถือว่า ไปทำรับหลังไปทำรับหลังเราเราไม่เห็นเราก็
เราต้องบุญเออ เออใช่
มันเป็นบาปของท่านเอง
ใช่ ถ้าท่านไม่ตรวจให้โยมหรือว่าไม่สัพพีสัตตาให้แล้วก็พูดง่ายพระกโมฆะจะได้อะไรไป
ครับ นั่นเดตา
เชื่อไหมนี่
<laughs> สาธุตา
นี่แหละ
ครับ
ตารู้ไม่ใช่ตาไม่รู้
ครับ
รู้ทุกวิชา
ก็ดีใจนะครับตาที่มาเจอตาวันนี้ไม่ได้เข้ามานานแล้วว่า
นี่มาเจอตามาเจอคนจริงเรื่องจริง
หม้อ หม้อสองปีแล้วมั้งไม่ได้เข้ามานี่
อืมอืมอืม
มาแต่บอลเตะตะกร้อสนามตะกร้อ
ใช่ อืม หรือก็พอดีก็สองปีแหละนี่ก็ไม่มีงาน
ครับครับ
อืม นี่แหละอืม
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าไปอ่านดูแล้วก็จะ
เออได้เลย
มาทำคลิปใหม่
สงสัยอะไรมาถามได้
ครับพอดีเพื่อนๆกันในนี้น่ะใน YouTube เขาอยากเห็น
อืม อืม
ว่าเป็นยังไงปราสาทเมืองแขก
เออ
หรือว่าอะไร
ไม่มีใครบรรยายได้อย่างตาหรือบางทีมันนักบรรยายมาที่นี่แต่ตาก็
ครับ วัดพระนอนนี่วัดพระนอนนี่จะสร้างพร้อมๆกันไหมตา
มา ห่าง ไม่พระพระนอนต่างต่างก่อนนี้
สร้างก่อนเนาะ
เออเพราะว่าเป็นเมืองชุมชนคือหมู่บ้านมันต้องสร้างก่อนเขา
ครับเสมานี่
ทีนี้เออทีนี้เออนั่นแหละเมืองเสมานั่นแหละสร้างก่อนเขาไอ้พวกทีนี้เมื่อตั้งชุมชนเลยมาเกิดวัฒนธรรมใช่ไหมเกิดประเพณี
ครับ ครับ
ประเพณีก็คือตรงนี้วัฒนธรรมก็คือตรงนี้
ครับตา
เมื่อเกิดตามมา
ครับ
ต่อตามมาอ้าวเมื่อเจ็บป่วยก็ไปโรงพยาบาลหมอเอาไม่อยู่ตายก็เอาก็ไปเผาเขาก็ทำวงจรไว้อย่างนี้แหละ
ครับครับครับ
อืม
เข้าไปได้ไหมตาเดี๋ยวนี้
ได้
วัดวัดพระนอนน่ะ
ได้
เข้าไปได้เลยใช่ไหม
ได้เลยไปกราบ้ไปไหว้ได้ขอพรครับ
โอ ผมผมกลัวเขาไอ้ในกันในเรื่องโควิดนี่นะผมเลยไม่อยากไปนั่น
เอออันนี้นะนะ ไอ้อย่างนี้น่ะ เข้าอันนี้เขาต้องให้เข้าแต่ไม่ให้เข้าเป็นหมู่เป็นฝูง
โอ้ยังต้องคอย
ให้เข้า กับ
อย่างเราไปคนเดียวงี้ก็ได้เนาะ
ได้เข้าได้เลยแหละ
ไม่เป็นไรหรอกถ้างั้นเดี๋ยวบางทีจะเลิดไปเตลิดไปนู่นแหละไป
ไปที่ไปขอพรจะได้บารมี
ครับ ครับ
<coughs> ดวงเรามันจะได้ดีทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับครับ
นะมันนี่ได้ไม่ตกอับ
ครับ
อืม
เมื่อกี้ก็ไปหาป๋านันมาเนี่ยก็เอาของไปส่งแกเอากุนเชียงหมูหยองอะไรไปส่งแกกุนเชียง
อืม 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 อืมดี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 คนที่รู้จักบุญคุณคนนั้นมันดีนักหนาเลย
ครับ ครับ
ห้ามอกุศลอกตัญญู
ครับครับ
คนเราเนี่ย
คนเรา
มันจะ อืม
พระที่บ้านพ่อแม่
พ่อแม่เนี่ย
ประเสริฐสุดเลย
เออ พูดง่ายมากกว่านักบวชอีก
ใช่ใช่ครับ
นะนั่นพระที่หนึ่ง
ครับ
เป็นเทพเทวดาของเรา
ครับ
เป็นคู่แรก
ถ้าไม่มีพ่อมีแม่เราก็ไม่สามารถ
เออใช่เราไม่ได้เกิด
เราสามารถไม่สามารถเกิดขึ้นมาได้หรอก
อ่า ไอ้อย่างนี้อย่างพระอย่างครูบาอาจารย์มันเออเป็นรองมาทั้งหมด
ใช่ใช่ครับตา
นะให้เข้าใจอย่างนี้
แต่ว่า ทุกคนที่เป็นครูบาอาจารย์เราเราก็นับถือหมด
เฮ้ยนับถือเราไม่รู้เลย
หมดเรา
อ่า ถึงคนที่ว่ามีความรู้นี่นะเขาไม่เป็นครูบาอาจารย์ครับเขาอยู่ในกรอบในศีลในธรรมเราก็เทิดทูนเขาบูชาเขาทั้งนั้นแหละ
ใช่ใช่นี่ก็เราใช่ตาใช่ครับใช่ครับ
แต่คนไร้ศีลไร้ธรรมนะตาไม่เอาหรอก
ครับครับ คนบางทีมัน โลกทุกวันเนี่ยมันไม่สำนึกเลยตาบางทีเด็กน้อยๆเนี่ยนอนเดินกอดกันอะไรกันอู
ใช่ ยิ่งคนยุยุคใหม่อะเนาะ
้ เรา เราเห็นแล้วมันไม่สบายใจ
เดี๋ยวฉะนั้นแหละ
ครับ
เดี๋ยวนี้มาคอยแอนตี้ผู้ใหญ่นะ
อ๋อใช่ใช่ตาอันนี้มันเด็กเดี๋ยวนี้มันเนี่ย
ง่าย นะ นั่นแหละ
โทรศัพท์เนี่ยถ้าใช้เป็น
มัน อ่า
มันก็ดีมีมีประโยชน์
ดีอ่ะ มันไปเป็นดาบสองคมในเรื่องอย่างนี้นะใช่
ใช่ ใช่ตา
ใช่ดีก็ถูกต้องไปก็ได้บุญได้กุศลนะใช่ไม่ดีก็ได้บาปได้กรรมนะ
ได้ได้ได้ความรู้ ได้ความรู้
อ่า
บางทีเราเราเห็นเด็กน้อยเป็นอย่างนั้นเราเราอยากจะเตือนจากจะอะไร
อืมอืม อืม
ไม่อะไรหรอกตาเรานึกสงสารพ่อแม่
อ้าวพ่อแม่เขานั่นแหละเป็นตัวเดือดร้อนกับอีกไม่ใช่แต่ตัวเขาจะเดือดร้อนนะ
ใช่ใช่ตา
อืมพูดง่ายๆ
บางทีมีลูกแต่น้อยๆยังไม่มีปัญญาเลี้ยงเลย
นั่นเลยนี่เอาไปทำแท้ง
มานัก นัก นักคนเฒ่าอีก
เออเอาไปทำแท้งเออนั่นแหละไปทำแท้งเลยสารพัดโรงพยาบาลนั่นทำเท่าไหร่
พ่อแม่ก็ต้อง ใช่ นี่แหละ สมัยก่อนไม่ได้นะตาถ้าไม่ถึงอายุถ้าไม่ครบบวชถ้าไม่อะไรเนี่ยมันมันไม่ได้เลย
ใช่ อ้าวคนแต่ก่อนเนี่ยเนาะ เขาไม่ให้เอาผัวเอาเมียจะน้อยดอก
ใช่ใช่
อย่างน้อยก็เออยี่สิบยี่สิบเอ็ดนั่นแหละ
นะครับบวชบวชก่อนบวชก่อนเบียดครับ
เออบวชก่อนอะไรก่อนนะผู้หญิงก็เออเป็นสาวนู่นอะไรนู่นนี่อะไรนะมันเอาตะคาโรงเรียนไปเลยเนี่ยนะ
<chuckles> จริงๆผมผมก็อยากจะบวชอยู่นะตาคือ
บวชได้ได้นะ
แต่ว่าแต่ว่ามาชั่งใจตัวเองดูว่า เราจะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราจะเราจะทิ้งได้ไหมทางโลกนี่น่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าไม่มีภาระไม่มีภาระผูกพันลูกเมียอะไรน่ะลูกเมียก็มีอยู่มีกินแล้วอะไรแล้วเนี่ยนะ
มีมีมีตาตอนนี้สบายตัว
ไปบวชได้เลยมันจะได้บารมีได้กุศลอย่างแรง
นั่นแหละแต่ ผมชั่งใจอยู่ว่าเราจะปฏิบัติได้
อืม
ได้
ต้องได้สิ
ได้ไหม <chuckles> นั่นแหละกลัว
ได้
กลัวไม่กลัวจะไม่
เราอย่าไปคิดชั่วทำชั่วมันก็จบแล้วนะ
คือ ตาถ้าเราถ้าเราจะบวชนะถ้าอย่างผมจะบวชเนี่ยผมบอกจะบอกตาโทรศัพท์ผมทิ้งไปเลย
อืม อืม
เงินผมไม่เงินผมรับมาบริจาคมาได้แต่ว่าผมไม่ใช้เองเพราะผมผมมีเงิน
อ่า คืออันนี้นะ เรารับได้คือรับมาเนี่ยอ้าว
ครับ
ใจญาติโยมให้เขาไปวัดก็ได้
ใช่ ผมผมจะผมคิดว่า
เขาที่ได้ ได้ซื้ออาหารมาถวายเรา
ใช่ หรือว่าผมจะเอาไปบริจาคเด็กยากจนอะไรพวกนี้เนี่ยเพราะว่า
เออ ใช่นั่น
เงิน
ถ้าไม่หาญาติโยมคนไหนที่ว่าเออมันเรียนเก่งเรียนดีก็นู่นให้ลูกให้หลานไปอย่างนั้น
ว่า เงินเดือนผมมีแต่ละเดือนอยู่แล้วแต่นี่เดือนเราเรารับปุ๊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 บ
เออใช่ พาไปบวชอีกนะ ถ้าแกรับมาอย่างนี้นะแกเอาหวังแบบแบบพูดง่ายให้แจกญาติแจกโยมเนี่ยคนยากคนจนเนี่ยเด็กที่มันบกพร่องอะไรนะ
ใช่ คนใช่ตา ครับครับช่วยเหลือไปงั้นดีกว่าเนาะ
เด็กเออ นั่นเนี่ยไปอย่างนี้แกจะได้อานิสงส์อย่างดีและเกิดชาติหน้าเนี่ย แกจะเป็นคนสมบูรณ์ทุกอย่างพระเพิ่มพูนสมบัติทุกอย่างไปอยู่ถ้าคนรวยจะไม่มีโรคไม่มีภัยที่ไม่ด้อยสมรรถภาพอะไรสักอย่างมันจะเป็นอย่างนั้นหรอกนะ
ครับครับ อ่า จริง ๆ ครับ
จริงนะ
ก็ลองกำลังชั่งใจอยู่ตอนนี้นะว่าว่าจะยังไง เพราะว่าตอนนี้ทางบ้านผมสมบูรณ์แล้วตา
สมบูรณ์เลยไม่ต้องไปวอรี่เลย
คือ ครับ
นะ
ครับ
ถ้าบวชได้นะมันจะได้บารมีอย่างแรง
ครับ
ได้กุศลอย่างแรง
ครับ ครับ จริง ๆ ตาสาธุเดี๋ยว เดี๋ยวยังไงผมจะ ถ้าผมถ้าผมได้บวชผมจะมาหา
มาเลยตายินดี จะเทศเรื่องอะไรมันจินตนาการเข้ามาในตัวเลยมาคุยกับตาแล้วมันเกิดปัญญาทันที
<chuckles> ครับ <chuckles> ผมจะมาหาตา ครับครับ คือผมกะว่าถ้าถ้าไงผมจะทิ้งทางโลกให้หมดเลย อาจจะมีโทรศัพท์แบบว่ากดปุ่ม
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
กดปุ่ม
<coughs> ทางโลกเนี่ยมันก็ทิ้งไม่ได้ทั้งหมดแต่เครือเดี๋ยวตาจะพูดให้ฟังทางโลกเนี่ยเขาสอนให้คนเนี่ยเนี่ยพูดง่ายเขาสอนให้คนโลภ
ใช่
เข้าใจไหมทางธรรมเนี่ยเขาสอนให้คนละ
ครับครับ
มันอย่างนี้เราเนี่ยจะเอาแต่ทางธรรมนะก็ไปไม่รอดดอกมันต้องเอาทางทางโลกทางธรรมทีนี้เราอยู่ทางทางโลกแต่เราไม่โลภ
ครับครับ
มันก็ใช้ได้มันก็อยู่ได้
ครับครับ
ที่ไป
ยังไงเราก็ต้องไปบิณฑบาตเจอผู้คนอยู่แล้ว
ใช่ ก็นั่นเด้ทีนี้จะไปทิ้งทางโลกไงได้นี่เจ้า
ไม่ผม
นึก
ผมผมผมพูดถึงว่าไอ้โซเชียลเนี่ยโลกโซเชียลเนี่ยผมจะทิ้งไว้เลย
เออ เออไอ้โซเชียลอะไรโยนทิ้งแล้วก็ได้
ทิ้งไว้เลย
เออที่เราเนี่ยคำว่าทางโลกเนี่ยเราก็ต้องพึ่งพาบารมีญาติโยมใช่ไหมเราไปคุมบาตรที่นี่นะเราก็เอาแต่เข่าเนี่ยมาเท่านั้นแหละเออพูดง่ายๆ
ครับครับ ครับ
เอามาฉันเพื่อดำรงชีวิตเราใช่ไหม
ครับครับ
เออเราก็สัพเพสัตตาให้เขาแล้วมันก็เดี๋ยวพูดง่ายเออส่งบารมีคืนให้เขาบ้าง
ครับตา
ทีนี้ทางธรรมนี่ต้องปฏิบัติให้ได้
ใช่ใช่ตา
ขาดไม่ได้
ครับ
อ้าวทีนี้เป็นอย่างนี้คติธรรมของตาเนี่ยจะย้ำทีให้สมมติว่าแกกลับไปบ้านไปเห็นลูกเห็นเมียเล่นไพ่เรื่อยเล่นการพนันอย่างนี้อีเหี้ยไอ้จัดไอ้จ๋าแล้วเลยคำมูนี่มันใช้ไม่ได้นะ
ครับครับใช่
อีอย่างหนึ่งเออไปเจอเพื่อนกันไอ้เหี้ยไปไหนมาเย็ดแม่งไปไหนมาอย่างนี้ไม่ได้เลยเหมือนต้องต้องมาตั้งต้นใหม่นะเหมือนต้องมานั่งเรียนใหม่
ครับครับ ครับ ครับครับ
กฎมันมีอย่างนี้
ครับครับตา
ถ้าเรามีสติธรรมสักอย่างอ่ะมันไม่ลืมลงเออลืมหลงไม่ได้ดอก
ครับครับ
เป็นพระบารมีเดี๋ยวเขาจะให้แกน่ะมีเดี๋ยวก็จะเกิดฌานบารมีปัญญาบารมีกุศลบารมีธรรมะบารมีมันทุกอย่างเลย
ครับ ครับตา
จะได้เมตตาบารมี
ครับครับ
วิชาบารมีปัญญาบารมีญาณบารมีฌานบารมีทิฏฐิบารมีพลังบารมีอำนาจบารมีเนรมิตบารมี
ครับ
อิทธิฤทธิบารมีสุขภาพบารมีข้าวของเงินทองบารมีธรรมะบารมีกายทิพย์บารมีหูทิพย์บารมีตาทิพย์บารมีนี่มันจะได้ทั้งหมด
ครับตาครับ
เชื่อตาสิ
ครับ
นี่ ต่อไปเดี๋ยวแกแกนิมิตได้เดี๋ยวแกก็อย่างรู้ได้หลายๆสิ่งหลายอย่าง
ครับ ครับ
เราพูดอ่ะพูดเนี่ยมันจะไม่มีคำพูดผิดสักคำหรอก
ครับครับ
เขาจะมาอยู่ในเป็นพลังอยู่กับเราเนี่ย
นี่ ตาสมัยแต่ก่อนพระมงคลนี่เมาอย่างดีเลยเด็
เออแต่เขากลับตัวเป็นคนดีก็ดีแล้ว
โอ้พอมาบวชนี่ละได้
เขาก็ดีแล้วบุญกุศลเขา
เป็นเป็นเป็นพระครูแล้วใช่ป่ะตอนนี้
<coughs>
โอ
ได้บุญได้กุศลเนี่ย
้ ครับครับ ถือว่าสุดยอดนะพระมงคลผมว่า
ทีนี้
ตอนบวชผมคิดว่าจะอยู่ไม่ได้
เดี๋ยว
หม้อยี่สิบปีแล้ววะเนาะ
แกไม่บวชก็ไม่เป็นไรแต่แกให้ตั้งใจทำความดีทำบุญทำทาน
ทำทำทำครับทุกวันนี้ก็ทำ
ทำบุญทำทานอย่างนี้ไปนี่ก็อานิสงส์ก็ไม่แพ้ไปบวชหรอก
ครับตักบาตรตักอะไร
เออนั่นแหละทำไปเลย
ประจำอยู่ ครับ
อย่างนี้ไม่แพ้พระดอก
ครับใส่บาตร
ไอ้บวชเป็นพระเนี่ยอย่าพูดง่ายๆเออถ้าไม่ตั้งใจเรียนไม่ทั้งทำบุญทำกุศลแล้วก็
ใช่